บรรยากาศ หลังตึก รถเข็น รถขายกับข้าว เต็มไปหมด มีทุกอย่าง รถก็ติดนะคะ มีศาลให้ไหว้ด้วยเนี่ย จะกลับบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะเหลือไหมเนี่ยฝน จะตกหรือเปล่า ดูบรรยากาศนะคะ คนเริ่มปิดร้านกลับบ้านแล้วในซอย ต่างชาติเดินซื้อของเยอะแยะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ปิดร้านแล้วจะกลับบ้านแล้ว ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่นี่ ฝนจะตกบ่เนาะนี่เนาะ อืม อืม บรรยากาศรถติด จะออก จากหลังตึกออกไปหน้าปากซอย ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมันรถติด รถติดนะคะเสื้อผ้าดูพี่เนาะ นี่แต่มาจากเมืองจีนทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่เมืองจีนทั้งนั้น นี่ Made in China ทั้งนั้นเลย นั่นนะ ดูสิคะ เสื้อยืดชุด เสื้อช้างกางเกงช้าง ให้ดูบริเวณรอบข้าง ถนนที่จะออกจากปากซอย ออกไปปากซอย รถขายผลไม้น้ำส้มน้ำ สับปะรด น้ำทับทิมก็เป็นบ้านเขากับหมักพิลา ผลไม้รากไม้มีหมด อันนี้ก็มีขนส่งรับส่งสินค้า มีรถขน รถขายมะพร้าว บรรยากาศสองข้างทาง เอารถลงจากตึกแล้วจะกลับบ้านแล้วจะออก จากตึกแล้วเนี่ยซอยสิบเจ็ดเนาะ เพชรเพชรบุรีสิบเจ็ดไหม อืมนะนะ เด็กพม่าเข็นของ แบกของ สารพัดนะ ต่างชาติ อินโดมาเลฟิลิปปินส์สิงคโปร์ทัวร์ มาซื้อของจากไทยแลนด์ไปขาย เนี่ยสินค้ามีแต่มาจากไชน่าไม่จากจีนทั้งนั้นเลยเนี่ย ของไทยเอาแท้ๆบอกให้มีแล้วสุมือยังมันแพง ของไทยนะ ส่วนมากมีแต่ต่างชาติแล้วมาซื้อของคนไทยเขามันไปทางไหนเบิด ดู นั่นเห็นไหม มีรถ เข็นของขาย ร้านก๋วยเตี๋ยวกับสิเบิด มีร้านขายเครื่องสำอาง มีทุกอย่างนะคะ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบอยู่แถวเนี้ย เขาเรียกตลาดประตูน้ำเนาะ จูงลูกจูงหลานมา อันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยแต่เขา ปิดละ มีเจขายด้วย ดูดู มีไส้หมูมี หมูย่างมีอย่างมีเบิดอยู่นะรวมพ้นเบิด อันนั้น ย่าง ต่างชาติ รถติดจะออกจากปากซอยยังกว่าจะออกได้ รถเข็น ไอติมไอศครีม รถเข็น มะพร้าวไอ้ที่เราเมื่อกี้นี่ตัวนี้ รถผลไม้ จะออกจากปากซอยแล้วค่ะ บรรยากาศสองข้างทางเด้อค่ะเด้อ ร้านค้าพวกน่ะสารพัดสารเพ มีเบิดสันสุแนว อืม อืมเสื้อผ้าบางรุ่น มีเบิด ถุงขา ถุงเท้ามีเบิดพวกน่ะ อืม อืม อืมต่างชาติมาไลฟ์สด ดูตุ๊กตุ๊กสิลูกพี่ เจ้าพ่อเจ้าพ่อประจำซอย มันก็วนเอาลูกค้าแล้วมันก็วนกลับ อืม ตุกตุกไทยแลนด์นะพวกนะ เนี่ย เจ้าพ่อประจำซอยตัวเนี้ย อืม ตุกตุกไทยแลนด์ บรรยากาศในกรุงเทพตอนปิดร้านจะกลับบ้านนะคะ อืม อืม Amazing Thailand นี่นี่ ตุกตุก ไป อืมไล่ขึ้นไง มันวนเอาลูกค้าในซอยมันก็ออกจากซอย เก่งขึ้นไงตุกตุกนะ อืม คนมันมามันแซงไปแล้วมันบ่ทาเลยเก่งที่ได้โฟน